ขอบพระคุณค่ะ ขอสอบถามพี่น้องชาวจังหวัดลำพูนนะคะวันนี้สนุกไหมคะ ดีใจมากๆเลยนะคะที่ ได้มาสร้างรอยยิ้มให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดลำพูนในวันนี้นะคะน้องแอมก็ปลาบปลื้มใจมากๆเลยนะคะดีใจมากๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะกราบขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี นะคะน้องแอมบ้านฮักแอมชลธิชานะคะก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่พ่อพ่อแม่แม่นะคะมาให้กำลังใจถึงจังหวัดลำพูนถึงภาคเหนือเลยนะคะภาคใต้ก็ไปภาคเหนือก็ไปนะคะน้องแอมรู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะที่เสียงหน่อยๆของน้องแอมนะคะเฮ็ดให้ทุกๆคนในงานมื้อนี้นะคะมีความสุขนะคะน้องแอมก็ขออำนวยอวยพรนะคะให้ทุกๆท่านในงานนะคะในพิธีแห่งนี้นะคะมีแต่ความสุขความเจริญขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานเด้อแม่ด้วยขอให้ถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะถึงแล้วก็อย่าลืมจ้างน้องแอมไปแจกความสนุกเด้อค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องแอมก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ